สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวเรียล IG กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับก่อนอื่นกันเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMMTH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะฮะแต่ถ้าหากเพื่อนๆหาไม่เจอก็สามารถเข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครสมาชิกนะครับให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะเรามาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยดีกว่าครับเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะอยู่หน้าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับที่หน้าแรก สังเกตว่าเว็บไซต์เขาจะแยกแพลตฟอร์มให้เราใช้กันแบบง่ายๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ Facebook IG นะครับ TikTok YouTube Telegram Twitter นะครับผมหรือ X นั่นเอง มองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลย มีโหมดให้เปลี่ยนเล่นกันนะครับ แล้วก็เป็นเมนูต่างๆนะครับคำสั่งซื้อใหม่เติมเงินต่อจากสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับจะอยู่ตรงนี้หมดเลย มาด้านบนขวามือนะครับจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชี แล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะมากดที่เติมเงินด้านข้างก็ได้นะฮะ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมก็จะมีตั้งแต่ QR code นะครับตู้ธนาคารเลยแอปธนาคารนะครับ Chilplay อั่งเปา Wallet Cryptocurrency นะครับผมสำหรับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับผม ด้านขวามือของเพื่อนก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมในวันนี้ผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินนะครับ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็ สแกนกันได้เลยนะครับผมเรามาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆมาเลือกที่IG นะครับแล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับหาคำว่าเพิ่มวิวเรียลนะครับ Instagram มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็ความเร็วที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านกันก่อนได้นะครับในวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของ Reel นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่ม ยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้า IG นะครับวันนี้ผมจะเพิ่มเป็น Reel อันนี้นะครับมียอดวิวอยู่153นะครับ อันนี้นะครับผมเพื่อนๆก็มา copy ลิงก์ Reel นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่1,000แล้วกันนะครับ1,000วิวนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับก็จะเห็นค่าบริการนะครับแล้วก็ค่าเวลาเฉลี่ยขึ้นมานะครับถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ 1,000 วิวแค่ยังไม่ถึง2 บาทเลยนะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วนะครับเราก็กดสั่งซื้อเลยครับ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ข้อความนะครับในช่องเขียวๆว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะครับผมแต่หากเพื่อนๆต้องการที่จะดูสถานะนะครับ ก็จะกดดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับต้องคลิกที่นี่นะครับ เว็บไซต์ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดไปกันขึ้นมานะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นสถานะออเดอร์นะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นเลขออเดอร์นะครับผม แต่หากเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็มาคลิกที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ เว็บไซต์ก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในการสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินหรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดที่คำสั่งซื้อใหม่ด้านบนหรือหน้าแรกนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นปุ่มติดต่อแอดมินทางด้านขวามือนะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อนะครับก็ถ้าพบปัญหาก็ส่งเรื่องเข้าไปได้เลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆกดที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือแล้วก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ 5% เมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ เรามาลองกดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ที่โพสต์มียอดวิวอยู่ 153 วิวนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะครับผมใส่ไปที่ 1,000 วิวนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น 1,520 วิวนะครับผมใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับรวดเร็วมากๆเลย และถ้ายอดอาจจะเกินมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจครับทางเว็บไซต์เขาใจดีแถมให้นะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ KMMTH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็เข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะก็เพิ่มเป็น 1,800 แล้วครับโอ้ยมีแถมขึ้นมาอีกนะครับเพื่อนๆก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ